สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปของ oatonline นะครับอ่ะแต่ว่าคลิปนี้ไม่ได้มาหาของ ไม่ได้มาหาของขาย eBay ของ Amazon นะครับ แต่คลิปนี้วันนี้เรามีคำถามมาจากเพื่อนเดี๋ยวผมปิดก่อนนะฮะ มีเพื่อนถามมาว่าคนนี้คือเขายังไม่ได้ทำนะฮะแต่ว่าเขาทักมาว่าสนใจอยากสอบถาม Amazon อยากเรียนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วเขาถามว่า FBM FBA คืออะไรคือเขาไม่เข้าใจนะครับบังเอิญผมแจ้งรายละเอียดไปว่าในคอร์สเนี่ยเราจะอธิบายถึงการขายแบบ FBA FBM อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำคลิปขึ้นมานี้อธิบายดีกว่าจะได้เข้าใจกันง่าย ๆนะครับ ในโลกออนไลน์ปัจจุบันนะครับ โดยส่วนใหญ่นะฮะที่มันเริ่มต้นแต่แรกเลยเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ FBM ครับ FBM ก็คืออะไรก็คือ Fulfillment by Merchant นะครับ นะฮะFBM Amazon นะครับ เนี่ยนะครับจึ๊บ เมื่อกี้มันมี Amazon แล้วก็ Meaning ด้วย Meaning นะFBM นะฮะ Fulfillment by Merchant นะครับ คืออะไร แล้วก็ ปึ๊บ ง่ายๆเลยครับ ไป YouTube แล้วก็ FBM แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปฝรั่งพูด เพราะจริงๆแล้ว FBM มันก็คือการที่เราขายของออนไลน์ก่อน คือไปโพสแหละ โพสบน Amazon แล้วขายได้ แล้วก็ไปส่งไปรษณีย์นั่นแหละครับ ซึ่งระบบ FBM เนี่ย ผู้ขายบางคนสามารถเอาไปทำแบบ dropship ด้วย ก็คือไปหารูปสินค้ามาก่อน แล้วก็พอเอาไปโพสต์ขายได้ก็ไปซื้อแล้วก็ส่งให้ แต่ผมอธิบายก่อนนะว่า dropship มีความเสี่ยงที่ ID คุณจะโดนแบนสูงมาก หลายๆ คนเริ่มต้นทำ Amazon บอกเออไม่ต้องลงทุนทำ dropship ดีกว่า ขายได้ครับ แต่สักพัก ID ก็โดนแบน และปัจจุบันในปี 2021 นี้การสมัคร Amazon นะครับ คุณต้องใช้ statement ในการสมัคร มันไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อนเมื่อประมาณเกือบๆ 10 ปีที่แล้วที่แบบสมัครปุ๊บผ่านเลยขายได้เลย มันไม่เหมือนกันแล้ว ยุคนี้คุณต้องขอ statement ซึ่งถ้า ID ชื่อคุณโดนแบน คุณต้องไปเอา statement คนในบ้าน ถ้าคนในบ้านโดนแบนหมด ข้างนอกไม่มีใครให้ statement คุณง่ายๆ เพราะฉะนั้นการขายเสี่ยงแบบ dropship ถามว่าขายได้ไหม ขายได้แต่ ID คุณมีสิทธิ์แบน บางคนถามแล้วทำไมถึงโดนแบน เพราะว่า dropship เนี่ยมันอยู่ที่ว่าแหล่งที่มาของสินค้าของคุณ เขาน่าเชื่อถือไหม คุณเอารูปสวยๆมา แล้วพอขายได้คุณให้สินค้าผู้ขายได้นั้นน่ะส่งสินค้าให้ลูกค้าคุณ แต่ประเด็นก็คือแล้วไอ้รูปกับสินค้ามันตรงกันแค่ไหน คุณรู้ไหม คุณไม่มีทางรู้ ถ้าคุณได้เจ้าดีก็รอดไป แต่ถ้าเกิดคุณได้เจ้าร้านค้าที่ไม่ดี คุณก็เสี่ยงต่อการโดนแบน พอลูกค้า Amazon ก็จะขอคืนขอนู่นขอนี่ สุดท้ายแล้ว ID คุณก็พอโดนคืนบ่อยๆ ก็ Amazon บอกอย่าขายเลย ไม่น่าเชื่อถือละร้านนี้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือ FBM ต่อไปแล้ว FBA คืออะไรนะ Amazon เนี่ยเขาเป็นเจ้าแรก ๆ เลยนะครับ ที่คิดระบบ FBA ขึ้นมานะครับ FBA Amazon FBA Tour FBA คืออะไร FBA ก็คือ นี่ท่านี้จะเห็นชัดเลยนะครับ เขามีโกดังฮะ เป็นศูนย์กลางเลย คือจริงๆอ่ะ เราคุ้นเคยกับระบบนี้แหละ แต่ไม่ใช่โลกออนไลน์ อย่าง 7-Eleven มันก็กึ่งๆ จะเป็น FBA ก็คือคุณต้องส่งสินค้า แต่พอมันไม่ใช่โลกออนไลน์เนี่ย ปัจจุบันในประเทศไทยนะครับ ปี 2021 นะฮะ 7-Eleven มีสาขาประมาณ 12,000 สาขา พอไม่ใช่โลกออนไลน์ ถ้าเกิดคุณอยากขายของผ่านเซเว่นผ่านโลตัสผ่านแมคโครอะไรพวกนี้บิ๊กซีคุณต้องส่งสินค้าให้ไปแต่ละสาขาอย่างขำๆก็ต้อง 2-3 โหล แล้วถ้าเกิดเซเว่นมี 12,000 สาขาล่ะ คุณต้องลงทุนเท่าไหร่ ผมว่าขำๆที่ผมได้ยินข่าวมาก็ขำๆก็ 6-7 แสนต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์เท่านั้น นี่คือเงินที่คุณต้องลงทุน แต่โลกออนไลน์เขาไม่ต้องเดินทาง โลกออนไลน์คนแค่เข้าไปในเว็บไซต์ เพราะฉะนั้นใน FBA ในโกดัง Amazon ที่อเมริกาเนี่ยนะครับ เขาจะมีโกดังทุกรัฐ แต่เราก็ไม่ต้องไปอยู่ทุกรัฐ เราสามารถไปอยู่แค่รัฐรัฐเดียว ไปอยู่ในโกดังเดียวมี 10 ชิ้นก็เริ่มลงทุนได้แล้วนะครับเนี่ยส่งเข้าไป 10 ชิ้นก็เริ่มลงทุนได้ และเมื่อมีออเดอร์ขึ้นมา Amazon เขาจะจัดส่งสินค้าชิ้นนั้น ผ่านเครื่องบิน ผ่านรถ ผ่านอะไรของเขาก็แล้วแต่ไปถึงมือลูกค้าภายใน 1-2 วัน เพราะฉะนั้นผมถึงพูดเสมอว่า เริ่มต้นทำเซเว่นลงทุน 6-7 แสน แต่ถ้าเกิดเริ่มต้นลงทุน Amazon ซึ่งเป็นตลาดในเมืองไทยเซเว่นประชากร 70 ล้านคน อเมริกาประชากร330 ล้านคน แต่ถ้าคุณเริ่มต้น Amazon แบบ FBA คุณอาจจะลงทุนแค่ 300-400 บาท ประเด็นคือถ้ามันเจ๊งมันไม่เจ็บมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่มัน success ลูกค้ามีถึง 330 ล้านคน แต่ target มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ เราต้องอธิบายก่อนนะ เช่นสินค้าคุณเป็นสินค้าผู้ชาย ผู้ชายก็หารไปครึ่งหนึ่งละ แถมต้องลบเด็ก ลบคนแก่ หรือคุณต้องไปดูวัยว่าสินค้าคุณวัยไหน แต่อย่างน้อยมัน330อะอย่างน้อยขำๆก็ต้องมี 20-30 ล้านอะ target อะมันก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ แต่เวลาเราอ้างอิงเราต้องประชากรทั้งประเทศแต่มันที่บอกว่ากลุ่มของลูกค้าไง target คุณเนี่ยเป็นใคร อย่างผมเนี่ยผมเน้นเรื่องหารายได้ คนที่ไม่ได้อยากมีรายได้ก็เด็กประถมใช่ไหมเด็กมัธยมมันก็เริ่มมีคนอยากได้แล้ว หรือคนก่งคนแก่ก็อยากมีรายได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่มันไม่ใช่70 ล้านคน บางคนก็ไม่ได้อยากมีรายได้ มีพ่อแม่เลี้ยงดูดีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น นี่คือ ประเด็น ที่เราลงทุนแล้วก็ข้อดีมันก็มีข้อเสียนะคือมันต้องลงทุนแต่ด้วยความที่มันลงทุนแค่สินค้าไม่กี่ตัวคุณอาจจะส่งสบู่ไปอย่างเงี้ยไม่กี่บาท แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับการทำ FBM เนี่ยมันจะช่วยลดต้นทุนด้วยนะในการขนส่ง เพราะอะไรแต่นี่ผมขอพูดในกรณีที่สินค้ามันขายได้แล้วนะเราก็ส่งไปเพิ่มเรื่อยๆประเด็นถ้าเกิดคุณขายสบู่จากเมืองไทยแล้วคุณส่ง FBM ดูนะ ถ้าคุณขายสบู่จากเมืองไทยแล้วส่งไปทีละก้อน ค่าส่งนะครับส่งไปอเมริกานะครับสหรัฐอเมริกาสบู่สมมุติที่น้ำหนัก1ขีด100กรัมนะครับถ้าคุณขายได้คุณเอาแบบประหยัดสุดเลยก็คือค่าส่ง200บาท ต่อ1ก้อน สบู่ก้อนละ30บาทค่าส่ง200คุณเอากำไรคุณก็ต้องขาย 400-500 ถูกไหม แต่คนส่วนใหญ่ที่ทำAmazon FBA เขาไม่ได้ส่งก้อนเดียวเขาจะส่งไปสต็อกถูกไหมแต่นี่ผมพูดในกรณีที่ขายได้แล้วนะคือมันเริ่มออกเรื่อยๆนะ ครั้งแรกผมอาจจะส่งไปแค่ 4-5 ก้อนแต่มันจะรวมไปกับหลายๆสินค้าแต่ถ้าเกิดสินค้าตัวนี้ขายได้แล้วเนี่ยสบู่เนี้ยขายได้แล้ว แล้วผมจะส่งไปที่เรทประมาณ4กิโลนะครับ4กิโล ตรงเนี้ยมันจะมีน้ำหนักของกล่องด้วยนะ อย่าลืมนะฮะนี่ผมเผื่อน้ำหนักกล่องของ DHL นะครับไซส์นี้มันจะประมาณ3ขีดก็คือ 3.9 ก็คือไม่เกิน4โลผมใส่สบู่แม็กซิมัมน้ำหนักที่นี่แต่จริงๆผมใส่ไปอีกให้มันได้5โลก็ได้นะ เอา5โลก็ได้ทุกทีก็5ไม่ได้ต้องลบเผื่ออ่ะนี่ผมลบเผื่อน้ำหนักนี่ละอ่ะ46ก้อน นะครับดูนะ ประเด็นก็คือถ้าเราส่งFBA เนี่ยเราคือสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยคือมันยังขายไม่ได้นะแต่นี้กรณีที่แบบเอ้ยมันขึ้นเชลฟ์ละมันขายออกเรื่อยๆละเราจะส่งไปเติมสต็อกแต่ผมจะเทียบ ค่าส่งต่อชิ้นนะถ้าคุณส่งทีละก้อนขายออกก่อนส่งทีละก้อน200แต่ถ้าเกิดคุณ สมัครพวก Member DHL อะไรพวกนี้นะเรามาดูกันนะครับ ว่าค่าส่ง46ก้อนเนี่ยตกต้นทุนก้อนละเท่าไหร่ น้ำหนักที่ไม่เกิน5กิโลนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้นะฮะ DHL เนี่ยช่วงโควิดนะครับเขาจะมี emergency situation ซึ่งแต่ละประเทศไม่เท่ากันด้วยปกติช่วงปกติจะไม่มีเขามี fuel surcharge ก็คือค่าน้ำมัน ตรงนี้ก็ขึ้นขึ้นลงแต่ละเดือนก็ไม่เท่ากันนะครับแต่โดยรวมแล้วนะฮะรวมแวตอะไรแล้วนะครับ ประมาณ 1,400 บาทเมื่อกี้เราคิดที่กี่ก้อนนะ 1,400 บาทกดเครื่องคิดเลขหน่อย ต้นทุนคุณจะเหลือ 30.4 บาท อันนี้คือยังขายไม่ได้ แต่เอาผมบอกหมายถึงว่ามันขายได้แล้วเหมือนของเอาเข้าห้างอ่ะ เราส่งทีเร็วเลย 46 ก้อน แต่ถ้าเกิดคุณจะขายทีละก้อน ส่งแบบ FBM อ่ะ โพสแล้วฉันยังไม่ส่งไป FBA ต้นทุนค่าส่งคุณจะไปถึงก้อนละ 200 บาท เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าคุณลดต้นทุนได้จากค่าส่งก้อนละ 200 เหลือค่าส่งก้อนละ 30 บาท มันลดต้นทุนได้ไหม 30 นี่ตีไปเลย 1 เหรียญ ค่าส่ง 1 เหรียญกับค่าส่ง 6 เหรียญทำให้ของคุณแพงขึ้นแค่ไหน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนี่คือข้อดีข้อหนึ่งเลยของการทำ FBA อีกข้อหนึ่งก็คือเวลาขายได้คุณก็ไม่ต้องมานั่งแพ็คส่งครับ ที่ Amazon เนี่ยเขาจะส่งของให้คุณเลยนะครับ ก็คือพอมีออเดอร์มาเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะแพ็คหยิบจากสต็อกส่ง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต่างอะไรจากเซเว่นเนี่ย คุณส่งไปให้เซเว่นแล้วมีคนมาซื้อในเซเว่นเนี่ยเขาก็จะแพ็คใส่กล่องอะไรให้เรียบร้อยเลย ไม่ต้องทำอะไรเลย นี่ก็อีกข้อดีหนึ่งนะครับ แต่นั่นแหละข้อดีที่จุดสูงสุดผมว่าคนที่ลงทุนเนี่ย คุณเริ่มต้นส่งของไปแค่10 ชิ้น มันเจ็บไม่เยอะ ถ้ามันเจ๊ง มันเจ็บไม่เยอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้ามัน success ได้ก็คือขายประชากรทั้งสหรัฐเหมือนคุณส่งออก แล้วแบบเอาถ้าเกิดคุณไปดีลส่งออกไปสหรัฐนะ ต้องส่งเป็นตู้คอนเทนเนอร์ ต้องไปหาร้านอะไรพวกนี้มันลงทุนเป็นล้านๆเหมือนกัน แต่การเริ่มต้นขายออนไลน์ ขายกับ Amazon คุณเนี่ยใส่กล่องส่งผ่านชิปปิ้งไม่ต้องบินไปสหรัฐไม่ต้องติดต่ออะไรมากมาย มันเป็นการลงทุนในตลาดใหญ่แห่งหนึ่งของโลก ที่เราเริ่มต้นลงทุนน้อยๆได้นะครับ แต่นั่นแหละนี่ก็คือความต่างนะครับของ FBM กับ FBA ทุกคนหวังว่าเห็นคลิปนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะครับ สรุปง่ายๆ FBM มันก็คือขายออนไลน์ทั่วไปแหละ ที่คุณไปโพสต์ในเมืองไทยก็ได้อะเหมือนใน Lazada Shopee คุณก็ไปโพสต์ คุณมีสินค้าอยู่ในมือขายได้คุณก็ไปส่งไปรษณีย์นี่คือ FBM แต่ Lazada เขามีแบบเป็นระบบโกดัง แต่โกดังส่วนใหญ่เขาจะให้ลูกค้าคนจีนเอาของส่งจากที่จีนเนี่ยมาเข้าโกดัง Lazada เสร็จเขาก็โพสต์เสร็จแล้วพอโพสต์เสร็จเขาก็มีในระบบเมืองไทยก็มีแล้วนะฮะ FBA เนี่ยก็คือเขาก็ส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับ แต่นี่คือข้อดีของการลงทุน สำหรับเปรียบเทียบแบบหลายๆธุรกิจที่คุณอยากทำด้วยเพิ่มอีกข้อหนึ่งด้วยกันกับการลงทุนแบบส่งของไปขายอเมริกาแบบลงทุนแบบหลักร้อยเริ่มต้นหลักร้อยได้เลย นะครับนี่ก็คือความแตกต่างของ FBM แล้วก็บวก plus นะฮะหวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยว่าชอบไม่ชอบยังไงนะฮะแล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ช่องของ oatonline เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยแล้วก็ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจเรียนไม่เรียนไม่ว่าครับแต่ยังไงฝาก Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ